สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ ทัณฑ์เสน่หามาเฟีย ริก ทำไมพี่สาวของนิ่มถึงต้องมาเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่นิ่มได้ยินมาก็โกหกทั้งนั้นเลย พี่ลีใส่ร้ายพี่นุ่นเหรอเนี่ย ปัทมาร้องไห้จนตัวโยน จนชายหนุ่มต้องประคองร่างนั้นที่กำลังจะทรุดลงไปเอาไว้ ด้วยหัวใจอันทุกข์ท้อไม่ต่างกัน และภาพแห่งความเจ็บปวดนั้นก็ทำให้คาร่าถึงกับน้ำตาซึม มันเป็นเรื่องงี่เง่าที่ผมไม่เคยหาเหตุผลเลยว่า ทำไมมิวซีอาถึงได้ตัดสินใจแบบนั้น ไม่เคยหาสาเหตุ จนในที่สุดผมก็ได้รู้แล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ไม่ใช่ความผิดของคุณคนเดียวหรอกริก พวกเราทุกคนทำร้ายพี่นุ่น พวกเราทุกคนผลักดันให้พี่นุ่นต้องตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไปแล้วใช่ไหม ทำไมเขาไม่คอยนิ่มก่อนล่ะ นิ่มกำลังจะได้พูดคำที่นิ่มอยากพูดมากที่สุดกับพี่นุ่น นั่นคือคำว่าขอโทษ แค่เจอเขาก็ในเมื่อพี่นุ่นอยู่ที่นี่ ก็ในเมื่อเขาอยู่ที่นี่ก่อนนิ่มจะมาถึง คุณริกคะ คาร่าก้าวเข้ามาหาคนทั้งสอง ก่อนจะบอกเล่าอะไรบางอย่าง แก่นายของเธอ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่คาร่าไม่ได้เรียนให้คุณทราบว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณทัตยาน่ามาที่นี่ตอนที่คุณไม่อยู่ ทัตยาน่าเหรอ ใช่ค่ะ เธอบอกว่ามีธุระจะคุยกับซินยอร่า แต่ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไร พอหลังจากเธอกลับไปซินยอร่าก็เก็บตัวอยู่ในห้องทั้งวัน ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เธอไม่ผิดหรอกคาร่า ลอเรนซ์มองแม่บ้านของเขาอย่างเข้าใจ ก่อนประกายตาคู่นั้นจะกลายเป็นสีเข้มจัด ขณะประคองปัทมาซึ่งสะอื้นในอ้อมแขน ขอบใจที่บอกนะคาร่า ฉันพอจะรู้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไร คุณหมอคะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ดิฉันหัวใจจะวาย เกือบจะขับรถชนเธอเข้าแล้ว ตอนออกมาจากตอสคานา เมื่อหัวค่ำ โชคดีที่เห็นซะก่อน แต่เธอคงตกใจจนเป็นลมล้มพับไปเลย เธอไม่เป็นอะไรหรอกครับ คุณแองเจล่า แต่ผู้หญิงที่คุณพามาเธอกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆด้วย ประมาณสองเดือนเห็นจะได้ครับ ท้องเหรอคะคุณหมอ แองเจล่าอุทานออกมาด้วยความตกใจ ภริยาของเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสแห่งกรุงโรม หันไปมองร่างของหญิงสาว ชาวเอเชีย ซึ่งนอนหลับไหลไม่ได้สติ อยู่บนเตียงคนไข้ ขณะนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ที่เธอเดินออกมาจากข้างทาง และเป็นลมล้มพับกลางถนน ในจังหวะเดียวกับที่แองเจล่าเบรกรถให้จอดลงกระทันหัน หลังขับออกมาจากบ้านในทัสคานีตอนสองทุ่มเศษได้เพียงไม่นาน คุณแองเจล่าไม่ทราบเลยเหรอครับว่าเธอเป็นใครไปทำอะไรอยู่แถวนั้น ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ สตรีวัยประมาณสี่สิบเจ้าของร่างสูงระหง ใบหน้าเฉี่ยว และเรือนผมหยักศกสลวยสีบลอนด์ทอง ในชุดเดรส ลายกราฟิก ส่ายหน้าไปมาอย่างจนใจ ก็ในตัวเธอน่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ บัตรประชาชน พาสปอร์ต หนังสือเดินทาง มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่ติดตัวเธอมา มันเป็นของสูงค่ามาก ไวโอลินสตราดิวาริอุส ฉันไม่อยากคิดว่าเธอเป็นพวกหัวขโมย เพราะท่าทางไม่น่าจะใช่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกเรฟูจีหรือเปล่า แองเจล่าสบตากับนายแพทย์สูงวัย เพราะต่างก็ยังไม่แน่ใจในตัวผู้หญิงชาวต่างชาติ แต่แล้วเสียงนางพยาบาลก็ดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงันของคนทั้งสอง คุณหมอคะ คนไข้รู้สึกตัวแล้วค่ะ ทันทีที่นางพยาบาลพูดจบ แองเจล่าก็รีบเดินไปหยุดข้างเตียง ซึ่งร่างบอบบางในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล นอนลืมตา และมองภาพรอบๆห้อง ดูคล้ายยังเหนื่อยเพลีย จากใบหน้างดงามทว่าอิดโรย ที่นี่ที่ไหนคะ เธอกำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาลที่ตอสคานานี่แหละ เธอจำได้ใช่ไหม ว่ามาเป็นลมล้มพับอยู่กลางถนนพอดี ตอนฉันขับรถมาถึง ฉันเป็นคนพาเธอมาที่นี่เอง เธอมาจากไหนกัน บอกชื่อฉันได้ไหม แล้วมาทำอะไรแถวนี้ หญิงสาวอ้ำอึ้งกับทุกคำถาม แต่แล้วชั่วครู่ก็ตอบกลับไปด้วยเสียงอันแผ่วเบา มัสมินค่ะ ฉันชื่อมัสมินเทียนธรากุล ฉันมาจากเมืองไทยค่ะ ฉันแค่สงสัยเท่านั้นว่าเธอเป็นพวกผู้อพยพหรือเปล่า เพราะเธอไม่มีเอกสารอะไรยืนยันความเป็นตัวของเธอเลย มีคนพาฉันมาค่ะ พูดได้แค่นั้น น้ำตาของหญิงสาวก็ไหลออกมา เธอคงต้องเก็บชื่อเข้าคนนั้นที่พาเธอมาไว้เป็นความลับให้ลึกที่สุด ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็เหลือเพียงตัวเธอกับของชิ้นเดียวซึ่งหยิบติดตัวมา ไวโอลินของฉันล่ะคะ มันอยู่ที่ไหน โถ ตัวเองไม่สบาย ก็ยังคิดถึงไวโอลินตัวนั้น มันเป็นของเธอใช่ไหม มันคงสำคัญมาก เพราะมันเป็นของมีค่ามากจริงๆ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอแล้ว อย่ากังวลเลยนะ สิ่งที่เธอต้องกังวลมากที่สุดตอนนี้ คือตัวของเธอเอง กับลูกในท้อง ลูก มัสมินตาเบิกโพลง ในขณะที่อังเจล่ารู้สึกประหลาดใจกับการแสดงออกของหญิงสาว ก็คุณหมอเพิ่งบอกฉัน ว่าเธอตั้งครรภ์อ่อนประมาณสองเดือนแล้ว รู้ไหมว่าถ้าฉันขับรถชนเธอเข้าจริงๆ พระเจ้าต้องไม่ให้อภัยฉันแน่ คนฟังนิ่งงัน ราวณที่แห่งนั้นไม่มีใครนอกจากเธอ และความสับสนไม่อยากเชื่อว่ากำลังมีอีกชีวิตใหม่อุบัติขึ้นในห้วงเวลาแสนมืดมิด เธอไม่ได้จากมาแค่เดียวดาย ทว่ายังนำพาเอาหัวใจอีกดวงติดตามมาด้วย ฉันชื่อแองเจล่า ริบิซี เป็นภรรยาเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำกรุงโรมนะจ๊ะ ปกติแล้วจะมีคนขับรถให้ แต่เมื่อคืนฉันอยากขับรถเองจากบ้านในตอสกานาไปฟิเรนเซ่ ไม่นึกว่าจะได้มาเจอเธอ บอกหน่อยสิจ๊ะว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน ฉันไม่มีบ้านที่นี่ค่ะ ฉันกำลังจะหาทางไป แล้วก็ที่สำคัญ มัสมินไม่ทันพูดจบก็หลุดสะอื้นออกมาจนแองเจล่าก็พลอยตกใจตามไปด้วย ฉันไม่รู้เลยค่ะว่าฉันกำลังจะมีลูก แล้วพ่อของเด็กล่ะ เธอต้องรู้ว่าเธอท้องกับใคร ประธานสายการบินยักษ์ใหญ่ ยูนิโกแอร์ไลน์ มัสมินทำได้เพียงเก็บกลืนคำตอบที่แท้จริงกลับลงไปในอก และส่ายหน้าอาบน้ำตาไปมาก่อนตอบเสียงแผ่ว ฉันไม่อยากให้เขารู้ค่ะ ความตั้งใจของฉันคือไปจากที่นี่ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ แต่ก็ไม่ใช่เมืองไทย เพราะที่บ้านไม่มีใครรู้ว่าฉันท้อง โอ้พระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่เธอจะไปไกลได้แค่ไหนในอิตาลี ในเมื่อเธอไม่มีหลักฐานการเดินทางข้ามประเทศ เอาละมัสมิน ถ้าเธอไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีข้ามชาติ ฉันจะพาเธอไปกรุงโรม จะให้คนที่สถานทูตตรวจสอบประวัติของเธอที่เมืองไทย และที่สำคัญ เธอมีไวโอลิน เธอคงเล่นมันได้ใช่ไหม ค่ะ จริงๆแล้วฉันเคยเป็นนักไวโอลินเล่นตามโรงแรม ลูกชายฉันคนเล็ก อายุแปดขวบ ชอบไวโอลินเป็นชีวิตจิตใจ ฉันอาจไม่ต้องหาครูคนใหม่ มาสอนไวโอลินให้เขาแล้วก็เป็นได้ แม้ไม่รู้ว่าคนฟังจะคิดเช่นไร ทว่าภริยาเอกอัครราชทูต ก็ส่งยิ้มละไมให้ เจ้าของใบหน้าสวยหวาน ที่จ้องตอบกลับมา คล้ายดวงตาแสนเศร้า สะท้อนแววขอบคุณ ร่างสูงตระหง่านภายใต้ชุดสูทผ้าไหมคัตติ้งคมกริบ ที่เพิ่งก้าวเข้ามา ทำให้ทุกคนในสตูดิโอถ่ายแบบใหญ่ที่สุดในฟลอเรนซ์ หันมอง ราวกับบุรุษหนุ่มผู้นั้น สะกดทุกสายตา รวมทั้งนางแบบสาวร่างระหง ซึ่งกำลังโพสท่าถ่ายแบบ ในชุดราตรีเกาะอกสีเขียวมะกอก ชายกระโปรงยาวลากพื้น ที่เมื่อเห็นว่าใครเข้ามา ก็ถลาออกจากฉากถ่ายทำ เข้าไปเกาะเกี่ยวแขนเทพบุตรร่างสูงใหญ่ในทันที โอ้ ลอเรนซ์ วันนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะที่คุณมาหาถึงที่นี่ ผมตั้งใจมาหาคุณทัตยาน่า ผมอยากคุยกับคุณแต่ไม่ใช่ที่นี่ ห้องแต่งตัวเป็นไงคะ ไม่มีใครรบกวนเราแน่นอน ทัตยาน่ารีบจูงมือชายหนุ่มเข้าไปในห้องแต่งตัว โดยไม่สนใจว่าเธอกับลอเรนซ์จะตกเป็นเป้าให้คนอื่นในที่นั้นหันมาสนใจมากแค่ไหน ว่าไงคะลอเรนซ์ คุณตัดสินใจเรื่องของเราได้แล้วใช่ไหมคะ ทัตยาน่าดึงแขนชายหนุ่มเข้ามาชิดใกล้ และโอบแขนเรียวไปรอบลำคอ เจ้าของใบหน้าคมคาย ขณะส่งสายตาแพรวพราย เมื่อเข้าไปด้านใน และปิดประตูลงอย่างไม่ยี่หระต่อสายตาใครทั้งสิ้น คุณจะให้ผมตัดสินใจเรื่องอะไรทัตยาน่า ก็เรื่องที่คุณตกลงใจเลือกคนที่อยู่กับคุณตอนนี้ยังไงล่ะคะ ใช่ผมตัดสินใจแล้ว แต่ไม่ใช่คุณ ริก สีหน้าราวนางสวรรค์เมื่อครู่ของนางแบบสาว แปรเปลี่ยนไปในฉับพลัน ที่ชายหนุ่มสำแดงคำพูดและความเยือกเย็นออกมา แขนเรียวบนร่างระหงที่แนบชิดกายหนาคลายออก และผละห่าง เมื่อเพลิงโทสะเริ่มแผดเผาหัวใจของหญิงสาว ซึ่งรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังคิดอะไร ไม่มีใครบอกคุณหรือทัตยาน่าว่าผมไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งย่ามที่บ้านในทัสคานี ถึงมีคนบอกฉันก็จะไป ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณเก็บใครไว้ที่นั่น และฉันก็ได้เห็นว่าเป็นผู้หญิงเอเชีย คุณละอายใจบ้างไหมที่เก็บผู้หญิงไว้เป็นนางบำเรอที่นั่นน่ะ มิวเซียเป็นเมียผมเป็นผู้หญิงที่ผมตัดสินใจนานแล้วว่าผมเลือกเธอ ริก ทัตยาน่ากรีดเสียงแหลมหูแดงจมูกแดงและสั่นไปหมดทั้งตัวเมื่อลอเรนซ์ประกาศลั่นต่อหน้าว่าเขาเลือกใคร แต่เรื่องของเราทุกคนรับรู้แล้วนะคะริก คุณกล้าดียังไงมาหักหน้าพ่อฉันแบบนี้ พ่อฉันเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญของอิตาลีเป็นคนสำคัญของประเทศ ส่วนผู้หญิงคนนั้นไม่มีความสำคัญอะไรเลย ไม่อย่างนั้นพ่อของคุณคงไม่เสียเวลาไปถึงเมืองไทยเอาเงินฟาดหัวให้มันไปจากชีวิตของคุณหรอกรู้ไว้ซะด้วยลอเรนซ์ คุณว่าอะไรนะทัตยาน่า นางแบบสาวแสยะยิ้มใส่ก่อนพูดอธิบายด้วยน้ำเสียงเยาะหยัน รู้ไว้ด้วยนะคะผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่เศษดินที่พ่อคุณไม่ต้องการ คุณลุงอยากให้คุณกลับอิตาลี ก็เลยลองใจลงทุนให้เงินสิบล้านกับผู้หญิงหน้าเงินที่คุณรักหล่อนนักรักหล่อนหนา แล้วหล่อนก็รับไว้จริงๆ แลกกับการถอยห่างจากชีวิตของคุณ คนเห็นแก่เงินพันอย่างนั้นไม่ควรค่าจะมาเป็นคนรักของคุณสักนิด หล่อนเห็นเงินแล้วก็คงตาโต แต่อีกแค่ไม่กี่ยูโรก็ซื้อชีวิตหล่อนได้ทั้งชีวิต ไม่ใช่ชีวิตของมิวเซียที่ถูกซื้อนะลอเรนซ์กล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแม้ความจริงอีกอย่างสำแดงตัวออกมาแล้วว่าต้นเหตุสำคัญเป็นบิดาของเขา ผู้อยู่เบื้องหลังละครฉากเศร้าที่ยังไม่เห็นตอนอวสาน ชายหนุ่มยิ้มกับคำบอกกล่าวของทัตยาน่า ซึ่งเธอส่ายหน้าไปมา เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงปราศจากความผิดหวัง ทำไมคุณไม่เสียใจล่ะคะริก คนที่คุณรักหัวปักหัวปั๊มรับเงินจากคุณลุงและทิ้งคุณไปแบบนั้น คุณมีความสุขกับเรื่องซีเรียสแบบนี้ได้ยังไงลอเรน ทัตยาน่านี่เป็นอีกเรื่องที่ผมค้นพบว่าหัวใจของผม ความรักของเธอนะบริสุทธิ์ ถ้าเป็นคุณจะไม่เก็บสิ่งล้ำค่านี้ไว้กับตัวเหรอ ผมเข้าใจว่าคุณพ่อหวังดีอยากให้ผมก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยการผลักดันและสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดในทุกด้าน แต่ความต้องการที่แท้จริงของผมคือชีวิตที่มีความสุข ได้อยู่กับคนที่ผมรัก ตราบถึงวันสุดท้ายที่มีลมหายใจ และผมไม่ต้องการผู้หญิงคนไหนอีกนอกจากมิวเซีย งี่เง่าที่สุดริก ไม่มีรักนิรันดร์ในโลกนี้ไม่มีความรักชั่วนิรันดร์ ทัจจานากรีดร้องทั้งน้ำตาขณะขว้างปาข้าวของใส่บานประตูที่ปิดลงหลังจากที่ร่างสูงสง่าก้าวพ้นออกไปด้านนอก ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ของเหล่าช่างแต่งหน้าสไตลิสต์และทีมจัดฉากถ่ายแฟชั่นภายในสตูดิโอแห่งนั้น แม้เช้านี้อากาศรอบๆคฤหาสน์ จะสดใส ทว่าบรรยากาศภายในห้องรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นโถงใหญ่ กลับมีเพียงความเงียบงันของบุคคลทั้งสามซึ่งนั่งร่วมทานอาหารเช้า โดยปราศจากเสียงพูดคุย ชารินี มองเก้าอี้ด้านหนึ่ง ที่บุตรชายนั่งจิบกาแฟ ด้วยสีหน้าไม่สบายใจนัก ในขณะที่ตรงข้ามปัทมานั่งเขี่ยอาหารในจานและทอดถอนใจ จนเธอก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายตาม ริกลูกให้คนของเราไปหาหนูมิวซีอาเออหนูมัสมินที่ไหนบ้างล่ะลูก สตรีวัยสี่สิบกว่าในชุดคาฟทาน ทำลายความเงียบด้วยการถามชายหนุ่มที่กำลังจะยกถ้วยกาแฟขึ้นจรดริมฝีปากลอเรนหยุดชะงักก่อนตอบเสียงเรียบ ไปทุกที่เท่าที่จะไปได้ครับตามสถานีตำรวจ ในที่ที่คิดว่าอาจจะพบผมก็กำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ฮ่าอิตาลีกว้างใหญ่ไพศาล แค่ทัสคานีก็ไม่รู้ว่าสักกี่จังหวัด ได้แต่ขอภาวนาให้คนที่ลูกรักไปพบคนดีเผื่อเขาจะช่วยเหลือ พี่นุ่นคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกค่ะเพราะเขาไม่มีอะไรติดตัวไปเลยทั้งบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทาง ถ้าตำรวจพบตัวก็คงต้องกักไว้ที่สถานีตำรวจที่ไหนสักแห่ง ปัทมาออกความเห็นเพราะนึกเป็นห่วงพี่สาวไม่ได้น้อยไปกว่าลอเรน และชารินีก็ได้แต่ระบายลมหายใจ ตั้งแต่รู้เรื่องราวความเป็นไป ก็แทบข่มตาให้หลับไม่ลง แต่แล้วความเงียบก็มาเยือนคนทั้งสามอีกครั้ง เมื่อประมุขของคฤหาสน์ ก้าวเข้ามาหยุดอยู่ใกล้ๆภรรยา ซึ่งหันไปทางแม่บ้านพอดี เบียนกา ไปจัดอาหารเช้าให้คุณผู้ชายอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องหรอกผมไม่หิวแต่มีเรื่องอยากคุยกับไอ้ลูกชายตัวดีของคุณสักหน่อย เจียนี่ทำเสียงดุโดยไม่สนใจว่าจะมีใครในที่นั้นลอเรนวางถ้วยกาแฟลงและขบกรามเบาๆราวกับเตรียมพร้อมรับสิ่งที่จะอุบัติในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า แกคิดว่าแกทำถูกหรือไงฮะริกถึงปฏิเสธลูกสาวของท่านรัฐมนตรีกาเลอัสโซแบบนั้น แกไม่รู้เหรอว่าเขามีความสำคัญมากแค่ไหนกับธุรกิจกิจการการบินของเราเน่ะ มันกำลังก้าวหน้าอยู่นะตอนนี้ ถ้าแกมีตำแหน่งน้อยกว่านี้สักนิดฉันจะไม่ว่าแกเลย นี่แกเป็นประธานบริหารยูนิโกแอร์ไลน์ แกอยู่ในฐานะกัปตันแต่กำลังจะพาเครื่องบินลำใหญ่ดิ่งลงเหวแล้วลอเรนซ์ ใครจะไปสนกันล่ะครับพ่อ อะไรนะเจ้าริก ชารินีสะอึกเมื่อลอเรนซ์ลุกจากที่นั่งประจันหน้ากับบิดาสงครามย่อยๆในบ้านกำลังเกิดขึ้นแล้ว และเธอก็รู้ดีว่าหนุ่มน้อยเจ้าของนัยน์ตาสีฟ้าเข้มเป็นประกายนั้น มีเลือดพ่อเข้มข้นนักซึ่งเจียนี่น่าจะรู้ดีว่าเขาเองก็ไม่เคยกำราบความมุทะลุดุดันของบุตรชายคนเดียวลงได้เลยแม้สักหน จะบอกให้นะครับพ่อชะตากรรมของคนในตระกูลริคาเดียโดไม่ได้อยู่ในกำมือของใครหรือรัฐมนตรีงี่เง่าคนไหนที่ไม่มีปัญญาหาคู่ครองให้ลูกสาวตัวเองได้ทั้งนั้นน่ะ ผมไม่ได้รักทัตยาน่าคุณพ่อก็น่าจะรู้ดีว่าใครที่อยู่ในหัวใจของผมมาตลอด ไร้สาระนะ ตอนนี้แกเป็นนักธุรกิจไม่ใช่ศิลปินเพ้อฝัน รอให้รูปเจ้าหญิงมีชีวิตออกมาจากผืนผ้าใบ เก็บความรักในอุดมคติเอาไว้สำหรับพวกหัวขี้เลื่อยเถอะ สิ่งที่อยู่ในมือของเราตอนนี้ต่างหากที่บันดาลความจริงได้ไม่ต้องรอคอย ท่านรัฐมนตรีชื่นชมแกมาก ถ้าแกทำตัวให้เขาพอใจ อนาคตของแกไม่ใช่แค่ประธานในบริษัทการบินแต่ยังหมายถึงอำนาจทางการเมืองในสภาของอิตาลีอีกด้วยลอเรน ผมต้องเชื่อทุกอย่างที่พ่อบอกหรือเปล่าครับ เพราะเชื่อพ่อนะผม ถึงต้องสูญเสียคนรักของผม ทั้งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย มิวเซียไม่ได้ข่มขู่เอาเงินจากพ่อนะครับพ่อรู้ดีว่า พ่อเองน่ะเป็นคนวางแผนจ้างผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเงินสิบล้านให้เธอไปให้พ้นจากคนที่เธอรัก ผมอาจเป็นคนงี่เง่า ที่วางอนาคตอันรุ่งโรจน์ของตัวเองไว้ แค่การได้รักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผมไม่ใช่คนตระบัดสัตย์หรือหลอกลวงตัวเองและจะไม่ยอมขายวิญญาณให้ใครมาบงการชีวิตและความตั้งใจของผมทั้งนั้น จินนี่หยุดได้แล้วนะคะ คุณหยุดบังคับลูกเดี๋ยวนี้ เจียนี่หน้าม้านเมื่อชารินีซึ่งนั่งฟังอยู่นานแล้วผุดลุกขึ้นบ้างเพราะอดรนทนไม่ไหว ที่เห็นพ่อลูกไม่ยอมยุติสงครามกันสักที ชาไนอานี่คุณ คุณต้องฟังลูกค่ะจินนี่คุณไม่เคยฟังใครเลยฟังเสียงหัวใจของลูกสิคะว่าตอนนี้มันกำลังเต้นช้าลงทุกทีแล้ว คุณใจร้ายมากที่ทำกับลูกแบบนี้ ฉันไม่เคยรู้เลย ว่าสามีตัวเองจะรู้จักวางแผนแย่ๆ ทำให้คู่รักคู่หนึ่งต้องพลัดพรากจากกัน ช่างรัฐมนตรีกับลูกสาวของเขาเถอะค่ะ ในเมื่อคุณเองก็เป็นคนสร้าง ยูนิโกแอร์ไลน์พังงาดมาเป็นยักษ์ใหญ่ในธุรกิจสายการบินสำหรับฉันมันน่า